สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ทางร้านเรามีรถไถเข้าใหม่ เป็นรถไถคูโบต้า L3608 SP คันนี้จ้า สวยๆนะ 3608 เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 3 สูบ 36 แรงม้า ยางดีทั้ง 4 เส้น เครื่องเกียร์ไม่เคยแกะนะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบดันดินหน้า ผานพรวนและโรตารี่ ตอนนี้ติดโรตารี่ไปก่อน เดี๋ยวผานพรวนเราค่อยไปดูทีหลังนะ เดี๋ยวพาไปชมรอบๆตัวรถกันค่ะ ใบดันดินหน้าก็จะเป็นรุ่น FD 163E นะ ยางสวยๆค่ะ รถคันนี้ไม่ได้เก็บสีนะคะ มาเดิมๆเลย ยางเหลือเยอะนะคะ ยางใหม่ๆค่ะ วงล้อมาร์กยังเหลือทุกจุดนะคะ เบาะสวยๆนะคะ เบาะไม่ขาดค่ะ ข้างหลังไม่ผุนะ สวยค่ะ ไม่เยิ้มเลย ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 1,660 ชั่วโมงนะคะ 1,660 ชั่วโมง ยางหลังก็สวยนะ ยางหลังเหลือเยอะนะคะ มาร์ควงล้อหลังก็เหลือทุกจุดนะจ๊ะ ไม่มีรอยรั่วซึมค่ะ เราไปดูด้านหลังกันนะ ด้านหลังสวยๆค่ะ ไม่มีรอยเชื่อมนะ โรตารี่เป็นของ คูโบต้า เป็นของตราช้างค่ะ RX 164E ฝาไม่ผุนะคะ หลังคาไม่แตกสวยๆเลยค่ะ ไฟเลี้ยวไฟท้ายครบนะ รถคันนี้เพิ่งเข้ามานะคะ ลูกค้าต่อรองได้ดูรถได้ทดลองขับได้ค่ะ ส่งฟรี 300 กิโล เดี๋ยวแม่ค้าจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ชุดคลัตช์ไม่เคยแกะนะ สวยๆนะคะ ราคา 3 ชิ้นอยู่ที่ 359,000 บาท ต่อรองได้ ส่งฟรี 300 กิโล โทรมาที่เบอร์ 0899433591 0866364643 นะคะ เดี๋ยวเราไปดู ผานพรวนกันนะ ผานพรวนด้านหลังจะเป็น 226E นะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ ใบเต็มสวยๆเลย สวยเนาะ L36SP มาพร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะคะ มีใบดันดินหน้า ผานพรวนและโรตารี่ค่ะ อุปกรณ์ 3 ชิ้นราคาอยู่ที่ 359,000 บาท 359,000 บาท ทางร้านเราเช็คให้พร้อมใช้ทุกจุดนะคะ ต่อรองได้ส่งฟรี 300 กิโล ท่านใดที่สนใจก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0899433591 0866364643 นะ ทดลองขับได้ต่อรองได้ค่ะ รถอยู่ที่ร้านทอเจริญ ตั้งอยู่ที่บ้านโนนงิ้วตำบลขามป้อม อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามนะ ขอบพระคุณที่ท่านเสียสละเวลารับชมค่ะ